สวัสดีครับผมเอสบางตลาดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ จะมาพูดถึงนะฮะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นของดีนะฮะที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับก็คือรุ่นเปิดสะพานเสตุวารีนะครับในปี 2527 นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าพิเศษยังไงนะครับ ถ้าเป็น พิมพ์ธรรมดานะครับ อาจจะ กดพิมพ์ออกมาอยู่ที่ 30,000 องค์โอเคอันนั้นอาจจะ พบเห็นกัน บ่อยอยู่นะครับแต่ว่า วันนี้ที่ผมเอามาให้ดู2องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ หายากนะครับหายากมากๆนะครับ เพราะว่านะครับ2องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี้นะครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นหลังริบบิ้นลายลิขิตนะครับถ้าเป็น พระผงเสตุวลีธรรมดาที่กดออกมา 30,000 องค์อันนั้น จะเป็นหลังเรียบนะครับไม่มีแผ่นริบบิ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับถ้าเป็นหลังริบบิ้นลายลิขิตอย่างนี้นะครับ จะสร้างอยู่ที่399 องค์นะครับ แบบนี้ว่าหายากแล้วนะครับ อันนี้หายากกว่าอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นแบบพิมพ์ทองนะครับ เป็นแบบพิมพ์ทองนะครับ กดแผ่นทองคำนะครับลงมาในพิมพ์นะครับอันนี้แจกกรรมการนะครับ อยู่ที่ จัดสร้างอยู่ที่100 องค์นะครับ แต่สอบถามนะครับจากการสอบถามสายตรงหลายๆท่านนะครับรุ่นพี่หลายๆท่านก็บางท่านบอกว่าจัดสร้างแค่99 องค์นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ยึดตามหนังสือเล่มแดงแล้วกันนะผมขอยึดตามหนังสือเล่มแดงนะครับเล่มมาตรฐานของหลวงพ่อนะครับ ระบุไว้ว่าสร้างแจกกรรมการแค่100 องค์นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นพระเนื้อผงนะ ผมว่าอาจจะต้องมีการหักชำรุด หรือว่าสูญหายไปนะครับ บางส่วนนะลองคิดดูแล้วกันว่าตอนนี้จะเหลือแค่กี่องค์ นะครับ ผมรู้ว่าเหลือแค่หลัก10นะครับ10 องค์เหลืออยู่แค่หลัก10 องค์ครับ อันนี้ rare item นะอาจจะเป็น รุ่นนะฮะรุ่นที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับแต่เป็นพระดีปีลึกแล้วก็หายากมากๆนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้นะฮะใครเจอแบบนี้ เก็บไว้ให้ดีนะครับเก็บไว้ให้ดีหรือว่า ส่งรูปมาให้ผมนะครับ ในช่องทาง Messenger ใน Facebook ก็ได้นะครับผมรับเช่านะครับสำหรับ พระผงเสตุวารีที่เป็น2พิมพ์นี้นะครับ นะครับ อาจจะผมจะหยิบขึ้นมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับ2พิมพ์นี้นะครับผมขอเริ่ม ที่ หลังริบบิ้นลายลิขิตอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นพระผงเสตุวารีนะครับหลังริบบิ้นลายลิขิตอย่างเดียวนะครับ จัดสร้างอยู่ที่399องค์นะครับแบบนี้ก็หายากแล้วนะครับนานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับ แล้วด้านหน้านะครับ จะฝังจีวรนะครับอยู่ในพิมพ์นะนี่จีวรอยู่ในพิมพ์นะครับ นี่นะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับผมจะสังเกตที่ด้านหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือสังเกตที่ริบบิ้นนะครับ ริบบิ้นลายลิขิตนะครับ นะ ผมอยากให้สังเกตนะฮะ ริบบิ้นลายลิขิตเนี่ยต้องจมลงไปในพิมพ์นะ เดี๋ยวซูมดีกว่านะครับ ตัวริบบิ้นนะฮะริบบิ้นลายลิขิตเนี่ย ต้องจมลงไปในพิมพ์นะจมลงไปในพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ จมลงไปในพิมพ์นะนี่นะ ซูมให้นะครับ นี่ริบบิ้นนะครับต้องจมลงไปในพิมพ์นะครับต้องจมลงไปในเนื้อพระแบบนี้นะครับ วิธีพิจารณานะถ้าเกิดว่าท่านไปเจอแบบว่าริบบิ้นนะครับ ไม่ได้จมลงไปในพิมพ์พระแบบนี้ก็พิจารณาดีๆนะครับอาจ จะเอาริบบิ้นมาติดภายหลังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับพลิกหลังมานะครับริบบิ้นจมลงไปในพิมพ์ แบบนี้นะครับ นะฮะ ดูให้ริบบิ้นจมลงไปในพิมพ์แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ ริบบิ้นต้องพิจารณานะครับให้มีความเก่านะครับแล้วก็ จะมีลายลิขิตนะครับก็คือเป็นลายมือนะครับหลวงพ่อแบบนี้นะครับ จะมีลายลิขิตอย่างนี้นะครับ อยู่บนเนื้อริบบิ้นนะต้องพิจารณาถึงความเก่าด้วยนะครับต้องริบบิ้นต้องมีอายุ เก่าถึงยุคด้วยนะครับแล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับริบบิ้นนะครับต้องจมลงไปในพิมพ์นะ ริบบิ้นต้องจมไปในเนื้อพระแบบนี้นะครับในพิมพ์พระแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้นะครับพระผงเสตุวารีนะครับหลังริบบิ้นลายลิขิตนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับจัดสร้างแค่399องค์นะครับ แบบนี้ผมรับเช่านะครับ แล้วก็ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับอันนี้สร้าง399องค์นะครับว่าหายากแล้วนะครับ แบบนี้หายากกว่าเข้าไปอีก1เท่าตัวนะครับ อาจจะหลายๆเท่าตัวเลยเพราะว่า เป็นพิมพ์ทองนะครับ เป็นพิมพ์ทองนะครับหลังริบบิ้นลายลิขิตแบบนี้นะครับ จัดสร้างแค่100องค์นะครับจัดสร้างแค่100องค์เท่านั้นนะครับ ก็คือพระผงเสตุวารีนะครับด้านหน้าพิมพ์ทองด้านหลังลายลิขิตแบบนี้นะครับ มีอยู่แค่100องค์นะครับบนโลกนี้เท่านั้นนะครับ และด้วยความเป็นเนื้อผงนะปัจจุบันผมว่าน่าจะมีหักมีชำรุดไปส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีสูญหายไปส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้แบบนี้นะครับท่านใดมีอยู่นะครับ เก็บรักษาให้ดีนะเพราะว่าหายากนะครับหายากมากๆนะครับนานๆเลยผมจะเจอสักองค์หนึ่งนะฮะ หรือว่าท่านใดมีแบบนี้นะ ส่งมาให้ผมได้นะครับทางข้อความ Messenger นะผมรับเช่านะครับ นะ อันนี้ แบบพิมพ์ทองนะครับในหนังสือเล่มแดงนะครับเล่มมาตรฐานหลวงพ่อบอกไว้ที่100องค์นะครับนี่นะครับ จะเป็นนะครับแผ่นทองคำนะครับเขาจะวางแผ่นทองคำ แล้วก็กดพิมพ์พระลงไปนะครับนี่ แผ่นทองนะครับแผ่นทองคำต้องติด นะต้องติดแน่นๆนะครับ ติดแน่นๆแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับหน้าพิมพ์ทองนะครับ หลังริบบิ้นและลิขิตแบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับ หลักการพิจารณาเหมือนกันนะครับริบบิ้นนะครับ ริบบิ้นท่านดูให้มีความเก่านะครับ ริบบิ้นท่านต้องดูให้มีความเก่าถึงอายุของเขานะเพราะว่าพระนะรุ่นนี้ออกปี 2527 นะครับตัวริบบิ้นต้องมีอายุนะครับต้องมีความเก่าถึงยุคนะครับ พิจารณาถึงความ เก่าของริบบิ้นนะครับ แล้วตัวริบบิ้นเนี่ยจะมีลายลิขิตอยู่นะครับเขาจะเรียกว่าหลังริบบิ้นลายลิขิตแบบนี้นะครับ แล้วเหมือนกันนะครับหลักพิจารณาเหมือนองค์เมื่อกี้ก็คือ ตัวริบบิ้นนะครับต้องจมลงไปในพิมพ์นะ เห็นไหมฮะ นี่ ตัวริบบิ้นลายลิขิตเนี่ยต้องจมลงไปในพิมพ์พระนะครับ นี่เห็นไหม ต้องจมลงไปในพิมพ์พระแบบนี้นะครับ นี่ริบบิ้นต้องจมลงไปในพิมพ์พระแบบนี้ นะครับ นะฮะ ถ้าท่านไปเจอ ริบบิ้นนะครับไม่ได้จมไปในพิมพ์นะไม่ได้จมไปในพิมพ์เหมือนแปะมาอย่างนี้นะครับก็ อาจจะ เอามาแปะภายหลังนะพิจารณาดีๆนะครับพิจารณาดีๆก็คือ ดูริบบิ้นให้เก่าถึงยุคนะครับแล้วก็ต้องมีลายลิขิตนะครับอยู่บนริบบิ้นและที่สำคัญ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับริบบิ้นนะครับต้องจมลงไปในเนื้อพระจมลงไปในพิมพ์พระแบบนี้นะครับท่านจะได้พระแท้นะครับในรุ่นเสตุวารีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็นำนะครับพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมนะครับ พระลีปีลึก และเป็นของดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับสำหรับ พระผงเสตุวารี2พิมพ์นี้นะครับก็คือผมย้ำอีกทีนะครับ หลังริบบิ้น ลายลิขิตแบบนี้นะครับจะสร้าง399องค์เท่านั้นนะครับ นี่ แล้วก็เป็นแบบพิมพ์ทองครับอันนี้แจกกรรมการนะครับ พิมพ์ทองนะครับหลังริบบิ้นลายลิขิต นะฮะ พิมพ์ทองหลังริบบิ้นลายลิขิตแบบนี้นะครับในหนังสือเล่มแดงนะครับเล่มมาตรฐานของพ่อครับระบุไว้100องค์นะครับ มีแค่100องค์บนโลกนี้เท่านั้นนะครับอันนี้ rare item นะครับ นะครับท่านใดมีแบบนี้นะ มีแบบนี้นะครับส่งรูปมาให้ผมทางข้อความใน Messenger ได้เลยนะครับ นะฮะผมรับเช่านะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับอ่ะ วันนี้นะครับก็ ฝาก นำความรู้นะครับมาฝากเพื่อนๆไว้สำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อนะครับ สำหรับ รุ่นเปิดสภาเสตุวารีนะครับที่เป็นพระผงนะ ถ้าท่านเจอ2พิมพ์แบบที่ผมว่านะครับ เก็บรักษาไว้ดีนะครับหรือว่าอยากจะแบ่งปันให้ผมเช่าก็ส่งรูปมาได้นะครับทางข้อความใน Messenger นะครับโอเคนะฮะ วันนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับ การเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมนะครับเอสบางตลาดนะครับแล้วก็ กดติดตามผมใน Facebook ด้วยนะครับผมจะมีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมมาให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ